อันนี้ก็คือ ค่าส่วนต่างที่ตะกี้ซื้อเฮียลูกค้าเฮีย600,000อ่ะ4 องค์นะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆเขาดูใน YouTube ว่าเช่า600,000เนี่ย สภาพเป็นแบบไหนนะครับขอบคุณมากครับเฮีย
สวัสดีครับวันนี้นะครับเพื่อนๆเราจะไปดูพระ2ที่นะครับแถวปทุมนะครับเพื่อนๆและยังไงนะครับเพื่อนๆเราจะมา รีวิวนะครับพระเครื่องนะครับที่วันนี้ได้มานะครับแล้วก็อาจจะถ่ายภาพบรรยากาศนะครับในการซื้อขายจริงนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามในช่อง YouTube ผมเป็นความรู้เบื้องต้นด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมอ้นคลองเจ็ดนะครับผม
ครับพี่อ้นครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมว่าน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งน่าจะถึงบ้างไม่รู้พี่คลองเจ็ดอะครับ
น่าจะครับถ้าสายรถไม่ค่อยติดเท่าไหร่
อ๋อโอเคครับพี่เดี๋ยวผมไปดู ที่แถว ที่บ้านพี่เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
พิกัดโอเคครับพี่ยังไงเดี๋ยวผมรับลูกน้องเสร็จแล้วเดี๋ยวผม ไปหาพี่ที่บ้านแล้วกันเนาะ ยังไงเดี๋ยวใกล้ๆใกล้ๆแล้วยังไงพี่ช่วยรับโทรศัพท์หน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวอาจจะถามทางนิดหน่อย
ได้เลย ได้ครับ
นะครับรบกวนหน่อยนะครับครับผมครับสวัสดีครับ
ได้ครับผม ครับผม ครับ
จะไปดูพระกันนะครับเพื่อนๆนะครับแถวคลองเจ็ดนะครับลูกค้าคนนี้ก็เคยซื้อขายกันแล้วนะครับก็เลยไปดูที่บ้านได้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเรายังไม่เคยซื้อขายกันเนี่ย เราก็จะนัดสถานที่ตามห้างนะครับตามปั๊มนะครับตามที่มีผู้คนเยอะๆนะครับ แต่ถ้ารู้จักกันแล้วเนี่ย
100 เมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนทางยกระดับอุตราภิมุข
เราก็จะไปดู ที่บ้านได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าได้ทำความรู้จักกันให้เบื้องต้นกันแล้วนะครับเพื่อนๆและยังไงนะครับเพื่อนๆฝาก ดูคลิปได้เลยนะครับว่าได้พระอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวอาจจะถ่ายบรรยากาศนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนทางยกระดับ
นะครับผม จอดหน้าบ้านเลยเหรอครับ
ครับผม
จอดได้ไหม
ได้
ติดมอเตอร์ไซค์เปล่า
แต่ไม่นิยม
ไม่นิยมแค่นั้นเอง
ส่วนใหญ่จะภาคทางเหนือของพ่อผมนะ นาดูนไม่ครับ
ไม่ได้ครับพี่ ช่วงนี้เป็นไงบ้างพี่เศรษฐกิจ
โอ้ขายของแย่ ผมขาย ลูกชิ้นอะไรอยู่ที่บิ๊กซีด้วย
อืม
เดี๋ยวสักพักก็คงไป
อ๋อขายกี่โมงอ่ะพี่
อ๋อเดี๋ยวแฟนผมไปเปิดอยู่แล้วครับผม
อ๋อ ไม่มีอะไรพี่ จุดนี้ไม่มีอะไร
ผมว่ารวมไปเลยก็ได้ครับจะได้ไปทั้งเซตหนึ่งจริงๆมันก็น่าจะมี
เออ
เหรียญทองแดงอันหนึ่ง
อ๋ออยู่รังสิตเข้าวิ่งเข้าพรีเซนเตอร์แล้วใช่ไหม
กำลังวิ่งเข้าพรีเซนเตอร์ครับ
โอเคคุณใหญ่ คุณใหญ่ฟอร์จูเนอร์สีอะไรนะครับ
สีเทาดำครับทะเบียน 4545
เทาดำนะเดี๋ยวคุณใหญ่เข้ามาเนี่ยคุณใหญ่เข้ามาในโลตัสคุณใหญ่เข้ามาด้านหลังเลย
ครับ
มันจะเข้าไปลานจอดรถเลยนะผมจะอยู่มุมล้างรถเนี่ยเข้ามาก่อนหัวโค้งเนี่ยจะอยู่แถวๆนั้น
อ๋อ อ๋อโอเคครับได้ครับเฮีย
นะตอนนี้ผมถึงแล้วนะครับ
ครับผม แล้วเฮียเอาพระมากี่องค์ครับ
องค์เดียวผมหยิบได้แค่องค์เดียวแล้วเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันเอามาให้ดูว่าพระอยู่กับผมจริง
อ๋อ อ่า อ๋อโอเคครับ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 
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ใหญ่ต้องดูองค์จริงก่อน
อืม ราคาเด็กครับเฮียผมว่า
ผมเข้าใจเราก็คุยกันอยู่ติดๆไม่มีปัญหาแต่ผมถามผู้ใหญ่นิดนึงสภาพพระอย่างนี้ถือว่าสวยไหมครับ
อืม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
ครับ
คือผมอะไม่ค่อยอยากสวนลูกค้าหรอกคือเราเช่าได้เราก็เช่าอย่างงี้ดีกว่าไงครับพี่ แล้วพี่เอาเท่าไหร่อะครับ
ก็อย่างที่บอกไปอะฮะเขาตึงมาแค่นั้นเลยถ้าต่ำกว่านั้นก็คือยาก
โหไม่ไหวอะพี่ ผมไปขายไม่ได้อะพี่ แล้วมีเจ้าอื่นโทรมาไหมอะครับ
อย่าง ผมคุณใหญ่เป็นรายที่สองที่ได้คุย
อืม
กันตรงๆนะครับ แต่ส่วน ลูกพี่เขาอ่านแล้วเขาข้ามไปแล้ว
ก็ราคาลองดูครับเฮีย
ครับแล้วคุณใหญ่ประมาณเท่าไหร่
ว่าได้เท่าไหร่ 100,000
ว้าว แค่นั้น ถ้าไงเดี๋ยวผมต้องถามเขาก่อน
หรอต้องถามอีกเหรอโหวิ่งมาตั้งไกล
เขาตึงมากถึงขนาดว่าไม่ให้กระดิกเลย
หรอ
ถ้าได้ราคานั้นคุณใหญ่ก็ยกลังเข้าไป เข้าใจไหม
ราคาเท่าไหร่ครับ
15เลย
โอ้150,000ไม่ไหวอะเด็ก
พูดถึงนะถ้าได้ราคานี้คุณใหญ่ก็หยิบหมด
หรอ ตลาดพระเมื่อไหร่จะเปิดไม่รู้นะ
เพราะว่าสิ้นเดือนนะใหญ่แต่ถ้าไม่รู้ว่าถ้าเกิดสถานการณ์โควิดมันยังอย่างนี้พี่ก็ว่ามันก็อาจจะ
ไม่โดนอยู่แล้ว
เก็บอันนี้เก็บ
อันนี้ไม่ติดไม่ออก
ให้ดู
เฮียก็เอาไปปล่อยทีเดียวเลย
เฮียบอกไม่เก็บแล้วก็ขาย
เก็บไว้ให้ลูกชายองค์
บอกไว้เลย
ลูกชายขอไว้
นี่เนี่ยก็ ทีแรก เพิ่งมาบอกไงทีแรกก็กลับปล่อยแต่ปุ๊บบอกลูกชายขอองค์หนึ่ง ก็เลยอ่ะ เพิ่งมาบอกเมื่อกี้เองก่อนที่มึงมา
อมรินทร์ลี้สุวรรณกุล
ลีสุวรรณกุล ใช่
กดยืนยันนะครับ
โอ้นี่แซ่ลีใช่ไหมครับ
เฮียแซ่ลี่เนี่ย
ไม่ใช่แค่ตั้ง
แซ่ตัง
อ๋อแซ่ตัง
อันนี้ขอยืมนามสกุลเขา
แล้วทีนี้ผมจะส่งสลิปให้เฮียยังไงผมส่งให้ใหญ่แล้วใหญ่ลองส่งให้พี่เขาแล้วพี่ก็ส่งอีกทีได้ป่ะ
ก็ขนาด
ส่งได้นี่เรามีไลน์ก็
ค่านำพานะครับอันนี้ก็คือ ค่าส่วนต่างที่ตะกี้ซื้อเฮียลูกค้าเฮีย600,000อ่ะ4 องค์นะ
ครับผม โอเคได้
เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆเขาดูใน
ได้ครับให้จริงให้จริง
YouTube ว่าเช่า600,000เนี่ยสภาพเป็นแบบไหน
ได้
นะครับขอบคุณมากครับเฮีย
โอเคขอบคุณมาก
เฮียถ้าเกิดของจริงได้เงินจริง
ครับผม
ครับ
เช่าจริงไม่ได้ตีตัวครับ
ครับผม
โอเค
ขอบคุณมากครับเฮียครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากใหญ่แค่นี้นะครับ
ครับครับ วันนี้นะครับเรานัดลูกค้าไว้2ที่นะครับก็ประสบความสำเร็จทั้ง2ที่เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เจ้าแรกเป็นพระย่อยๆหน่อยนะครับแต่ว่าก็พาเขาเยอะนะครับผมก็ยินดีคัดให้ถึงบ้านนะครับถ้ามีมูลค่าหรือว่าส่งรูปมาดูเบื้องต้นก่อนนะครับ เคสที่2นะครับเพื่อนๆก็ได้เช่าไปนะครับเหรียญอาแปะนะครับเพื่อนๆเหรียญละ 150,000เลยนะครับเพื่อนๆราคาปัจจุบันนี้ถือว่าเบียดมากเลยนะครับเพื่อนๆแต่ก็พอไปมีกำไรหน่อยผมก็ยินดีรับเช่านะครับยังไงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับเหรียญอาแปะให้เพื่อนๆได้รับชมกันในคลิปเฉพาะเจาะจงเหรียญเลยนะครับเพื่อนๆและยังไงนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ